ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงนี้ ในช่วงต้นๆเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะไม่คาดคิดบางสิ่งบางอย่างท่านจะต้องระวัง เกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หกไปจนถึงวันที่สิบหกเดือนตุลาคมนี้ดวงดาวต่างๆ ก็จะมีการโคจรโยกย้ายจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น มีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หก จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังในสิ่งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้คำนึงถึงก่อนในช่วงนั้นในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยกระแนะกระแหนหรือว่ามีคนคอยยุยง ส่งเสริมหรือว่ามีคนใส่ความท่านในเรื่องของการงาน การงานก็ดีบางทีบางท่านนั้นท่านท่านทำงานอยู่ก็มีคนไปพูดอย่างโน้นไปพูดอย่างนี้หรือว่าไปทำให้ท่านนั้นเกิดอารมณ์เสียก็เป็นไปได้ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้ท่านระวังอย่าหูเบา ถ้าหากว่าท่านหูเบาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ตัวของท่านนั้น สูญเสียความรู้สึกและจะเสียในเรื่องของการงาน อีกแต่หากงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าดี มีคนนิยมยกย่องแต่มีคนบางกลุ่มนั้นอาจจะไม่พอใจ หรืออาจจะคอยใส่ความหรือว่าคอยจะแกล้งท่านในท่านระวังเขาไว้ บางทีบางครั้งนั้นท่านจะต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นจะเกิดเรื่องเกิดราวกันได้ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่หก ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนั้นในช่วงของต้นเดือน ตุลาคมนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของบางคนก็มาขอยืมเงินท่าน ถ้าหากว่าท่านให้เขาไปแล้วบางทีบางครั้งนั้น ก็อาจจะไม่ได้คืนเงินทุกบาททุกสตางค์จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวกันได้ในภายหลังเพราะฉะนั้นท่านควรจะ ไม่ให้จะเป็นการดีถ้าหากว่าใครมาขอร้องอ้อนวอนก็อย่าใจอ่อนไปกับเขาเพราะฉะนั้นการที่เรา ไปสงสารเขาเราจะเดือดร้อนถ้าหากว่าเรา ไม่สงสารเขาเราสงสารตัวเราอันนี้ก็จะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงของต้นเดือนตุลาคม ในช่วงอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่เก้า จะมีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตา ของท่านต้องระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ในช่วงนี้อาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีการหล่นได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องกระเป๋าตังค์หรือว่าโทรศัพท์มือถือ อันนี้ของมีค่าท่านอาจจะสูญหายได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันที่เก้าที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างนั้นคนรักอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งจะมีความรักกันใหม่ๆท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ในช่วงของวันที่เก้า ที่มีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ ดวงชะตาต่างๆนานานั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายกันได้ในสิ่งที่ดีอาจจะต้องระวัง บางสิ่งบางอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นอย่างที่เรียกว่าเราไม่รู้ตัว บางทีคนรักที่เคยรักกันมาตั้งกันนานอาจจะมีการที่จะเรียกว่าแต่งงานกันก็อาจจะมีการแปรผันหรือว่าเปลี่ยนใจกันได้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของวันที่เก้าที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบหกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะเริ่มดี จะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งไปอยู่รวม กับราศีเกตนั้นจึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นั้น ประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นอีกครั้งในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้การทำมาหากินจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การที่ท่านลงทุนอะไรหรือว่าริเริ่มในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดี กับตัวของท่านการงานการเงินจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับการค้าขายก็จะมีความสดใสมีความรุ่งโรจน์และ มีมีความสว่างไสวเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ สิบหกนั่นก็จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกดวงของท่านอาจจะโดดเด่น บางคนอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหลั่งไหลหรือว่าท่านหาเข้าไว้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่สิบหกจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกท่านอาจจะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจะรวยแล้วรวยอีกรวยกันยกใหญ่ในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้และมาอีกระยะหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็จะเกิดการที่เรียกว่าระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้บางทีบางครั้งนั้น ท่านคบเพื่อนคบฝูงอันนี้ท่านระวังการพูดการจาหรือการหยอกล้ออาจจะพูดเล่นพูดล้อก็จะกลายเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังการพูดการจาอีกอย่างหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนั้นในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นที่เราเคยอยู่ร่วมกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่อยู่บ้านใกล้ชิดติดกันอันนี้ให้ท่านระวัง อาจจะมีเรื่องเก่าๆบรรลุเกิดขึ้นอีกในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวัง อาจจะมีคดีความเกิดขึ้นหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ จะเกิดขึ้นกับพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะจะเป็นญาติพี่น้องกันเสียมากกว่าการที่เรียกว่าแบ่งสมบัติพัฒฐานไม่เท่ากันอันนี้อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นได้ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลในช่วงนี้การทำมาหากินต้องระวัง ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านทำงาน ส่วนรวมกันก็จริงท่านเคยมีการสนุกสนานหรือว่ามีการลื่นเลง ในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังไว้จะเป็นการดีบางทีเราพูดจาอะไรหรือว่าไปหยอกล้ออาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ จะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านตรึกตรองกันให้ดีเสียก่อนเราพูดไปแล้ว วาจาคำพูดของเรานั้นอาจจะเป็นนายเราจะทำให้ตัวเรานั้นต้องเดือดร้อนได้ในช่วงนี้การเงินการทองของชาวราศีสิงห์ก็จัดว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของการทำมาหากินนั้น ก็ถือว่าอยู่ในจุดดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการทำงานหรือว่าจะเป็นการไปไหนหรือว่าอาจจะออกไปทำงานนอกสถานที่อันนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภบางท่านนั้นไปเช้าไปเย็นกลับก็มีงานของท่านนั้นบางทีต้องล่อนเล่ไปทำงานบางที่บางท่านนั้นอาจจะไปถึงต่างจังหวัดก็มีในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรชาวราศีสิงห์ท่านมีความมานะอดทนอยู่แล้วในเรื่องของการงานก็ถือว่าท่านทำได้เก่งมีงานอยู่ตลอดท่านชอบลุยงานอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นดวงของท่านอีกอย่างหนึ่งการเงินการทองก็มีหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านจับจ่ายใช้สอยกันอีกมากมายก็ถือว่าท่านไม่ตกอับ ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดี กับตัวของท่านท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรก็ไม่ได้ ในช่วงนั้นถือว่าเงินทองฝืดเคือง ทำอะไรก็คอยจะมีเรื่องมีราวกับคนที่ร่วมงานกับเราอีกต่างหากในช่วงนั้นการเงินการทองก็มีบ้างไม่มีบ้าง การงานก็อีกเช่นเดียวกันบางทีก็มีการสะดุดบางทีก็ไม่มีงานทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำในช่วงก่อนนั้นก็รู้สึกว่าล้มลุกคลุกคลาน กันมาตลอดจนกระทั่งมาถึงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าท่านมีประสบการณ์ต่างๆนานามาแก้ไขในช่วงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการเงินโชคลาภอีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภท่านจะหยิบจับทำอะไรจะเป็นผลดีกับตัวของท่านในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านประสบการณ์ที่เรียกว่ามีความดีความชอบอีกอย่างหนึ่งใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็นิยมในเรื่องผลงานของท่านในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยัน หมั่นเพียรในด้านการทำงานนั้นก็จึงมีงานเข้ามาหาท่านจนกระทั่งท่านตั้งตัวได้ในช่วงนี้ความขยันของท่านนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าดีมีความอดทนมีความมานะท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำงานอยู่แล้วไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใครท่านเป็นคนที่ทำงานจริงจัง ตั้งใจทำอยู่ตลอดในช่วงนี้การงานก็นับว่าผ่านไปได้ด้วยดีท่านจะมีงานอะไรก็จะไม่ติดขัด ท่านจะมีผลงานที่เป็นที่น่าพึงพอใจอยู่เสมอเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี การฟังคลิปของเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ขอทุกท่านฟังกันแล้วจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี